นี่ทุกคนบบฉันมาเดินซื้อของที่เซ็นทรัลลาดจ้าแล้วฉันก็เจอป้าคนนึ่ะเธอแบบเขาแบบน่าสงสารมากเธอเราอยู่ข้าวอ่ะเธอฉันทาไมแบบพาป้าเขามาเลี้ยงเค้กเขามากลลานเขาไม่ไงไม่รู้เธอแบบว่าเธอก็สงสารเขาว่าเธอเนี่ยเลยแบบเพื่อสุขภาพนะจ๊ะเอ็นเคต้องข้าแล้วแหละเหมือนโทรศั์ไคดัง กินกันค่ะเดี๋ยวนี่เพื่อสุขภาพเอาเครื่องงานใช่ไหมเอาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวคุยอร่อยไหมคะป้าอร่อยป้าเป็นคนที่ไหนคะคนท่าใหม่ค่ะคนท่าใหม่หรอบ้านเรียงกับหนูเลยป้าเอป้าหน้าคล้ายแม่หนูเลยอยหนูเห็นหนูก็เลยแบบคิดถึงแม่หนูก็เลยแบบเลี้ยงป้าวันนี้หนูเลี้ยงป้านะโอเคนะคะป้ากินเยอะๆนะ าจะดูสุขภาพแข็งแรงนี่ป้าสั่งเองหมดเลยใช่ไหมคะป้าก็สั่งเป็นเหมือนกันนะครับรู้สักสั่งนะคเนี่ยอันเที่อะไรคะอันชื่ออะไรคะอันนี้อ่าผักคะน้าผักหอยอันนี้ลูกสาวป้าเหรอคะับโคตรน่าเหมือนกันเลยนะครับป้าจริงค่ะป้าลักไว้ค่ะเออเฉลี้ยงป้าแล้วนนี้